สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับผม เฮียหมูนิวนรงค์โอ้เฮียหมูหนุ่มพเนจรครับ <laughs> ออฟฟิศออฟฟิศ โอ้ยพิษจะ
มื้อนี้ก็วันที่ 4 มิถุนายนครับ 2563 เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง แวะ บ้าน พันแสงภาพยนตร์ครับ ที่หนังอยู่จังหวัดยโสธรบ้านยังอาจารย์หมู
บ้าน แค่น้อยครับบ้านแค่น้อย
มันแค่หน่อยเนาะ
ครับบ้านแค่น้อย
มันแค่หน่อยครับ ตอนนี้เราก็ฮอด บ้านยังล่ะเลื่อยเครื่องในมาไกลเติบแล้วครับ
บ้านวัฒนธรรมปัญญาอยู่
เดี๋ยวจะพาเบิ่งระบบหนังครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมกันใหม่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะพา
พาไปเบิ่งกระดิ่ง
ไปเรียนบ้าน พันแสงภาพยนตร์นะครับอำเภอ
ข้ามเพื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ ไปกันครับ จวด
ทำดีครับก็ได้
ตอนนี้เราก็ถึงบ้าน พันแสงภาพยนตร์แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้มายกกระเป๋าซอยนะ
เฮ็ดยังครับเลยครับ
ขนฟิล์มมาเบิ่งครับเช็คฟิล์มครับ
โอ้เช็คฟิล์มหนัง
แมนครับ
โอ้
โอ้ย
เอามาเบิ่ง นะครับ ตัวนี้ อิหยังครับนี่ครับ เครื่องสายหนัง ดิจิตอล
เป็นดิจิตอลนะ
ไล่เลย
Epson ครับ สองเครื่อง
โอ้ข้าว
นี่ฟิล์มหนังครับ
ไม่เอารู้ว่ามันยังมาขายนะ
มาจะใส่ไหมครับ
กินอยู่ป่ะเจ้า
บอกกูไว้บอกกินเด้
ลองยาไหม
บอกไปได้หนึ่งครับ
ผู้หน้าหมูสิบ่กินหยังแหน่
บุกินเลย
อ๋อคือสิบ่กิน
โอ้ยยังกินเลย บุกินไป เจ้าของเนี่ย พอเจ้าของราศีหมีก็ กินไม่ได้
มันตลก
เบรด พันค่าอมตะ เบรด นั่นสามหังการเจ้าสุริยารวมดารานี่
มีแต่กระเป๋ามันเหรอครับ
โอ้ปัญญานี่หนูสองอยู่ในตุนเจ้ามาเต็มมือ
โอ้
มหาชน
โอ้โห โอ้ยว่าเราลายมาสุดแล้วนะว่าเรา นี่นั่งว่าเรา ปัญญาเดนู พี่ใหม่ๆเลย นี่ผมใช้
คอนเสิร์ตภาพยนตร์
ฟิล์มใหม่ๆใช้
มองจอดรถหนังอยู่ที่ไหน
นั่นเองรถหนังมาจอด
เดี๋ยวไปมองจอดรถหนังครับ อยู่บ้าน แค่นหน่อยครับตำบลดงแค่นใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้ว เนี่ยเมืองรถหนังมีสองหน่วยครับ นี่ จอดตากแดดขึ้นกับน้ำรถผมเลย <laughs> นะครับ รถหนังมีสองหน่วย เดี๋ยวพาเบิ่งเครื่องใส่หนังครับ เบิ่งฟิล์มหนัง
ทางนั้นสิบล้อไอ้นั่งไอ้มาริโอนะ ตลกได้
เจ้ากูบ่ยกมาให้เพิ่น
ว่าเพิ่นให้เพิ่นลงมาให้เนาะลงมาเอา บ่ได้แนวเพิ่นสิ่งเล็กที่เรียกว่ารัก หนังดารา โอ้หนังดีเลย ฟิล์มแลบเลย อุ้ยฮอดเส้น ซ้ำเลย
โอ้บ้านสร้างอีอุปกรณ์สร้าง อุปกรณ์ สวัสดีครับป้าครับ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ฟิล์มหนังครับ
เย็นนี้ชมแมลงเบื้องเรื่องไหนก่อนเนาะแมลงเบื้อง ปัญญาเรนูก่อนนะครับเนาะปัญญาเรนูเนาะ แมลงใช้ครับเรื่องแรกครับมื่อนี้ จากที่ม่านของอุบลสยันซาวภาพยนตร์ อุบลยโสอำนาจศรีสะเกษ อู้ของเรามาทานดีบางที คุณน่ะ
เออเนี่ยกอไปคือโอ
อู้นี่แม่นจังแมนโอ้ย
้
เอาทำเนี่ยทำม็อบเนี่ย
มันจะแมนนะ จะแมนนังอ่อนเออนี่โอ้ย
พวกนายนี่ไม่ยอมถือซอยไปเลย
ถืออยู่ นี่มันจังแมนนี่หยอดน้ำมันใส่นี่จังหน่อย
จะพากหนังกันอยู่บ่
เสียผ่าแนวไหนผ่าแบบหายพวกความเป็นจริงเลย
โอ้
ภาคหนังโป๊เลย
ผ่าความไม่เกินความเป็นจริงก็ได้ผมน่ะเอาแบบ โมโหลัน
เออม่วนนี่ไปบ่ต่อเศร้าหนังเลย ภาคอย่างเดียว
โอ้ยแล้วเลย
เนี่ย
แต่สิบอกจังได้
ทั้งภาคทั้งต่อพิมพ์ดิ
ต้องใส่อันนั้นหน้ากัน
โอ้แนวกอฟิล์มครับนี่ครับ
เออจังสีคืออยู่นี่
เขาไปเล่าอยู่บ่ลิ้น
ลิ้นบอกกันเลยครับมันหลายอยู่
เราว่าอู้เอารีบอีกว่าเราว่า
มันแถมก็เอา
เราแถมตัวอย่างกันไป โอ้สุดยอดสุดยอด เยี่ยม
ยกซอยกัน
โอ้ครับ หัวสาย หัวสายอย่างนั้นครับ
ยี่ห้อซิมเป็กครับ
โอ้สินเป็ก
หัวโล่ง
หัวโลงอย่างนี้โอ้ยหัวแบบนี้มันแจ๋วเลย
เออ
มีสองหัวเตาก็มี
เต่ามี
สองเตาผม
เต่าของเต่าโล่งเต่าหนึ่งแล้วก็ของเต่าพี่อาเต่าหนึ่งครับ
โอ้ PR
พี่อาของจีนนะครับ
สำนันละ
โอ้สุดยอดเลย
เอาไปข้างนอกแล้วเลย
ขอบคุณครับ
หก
นี่ยังครับกล้องยังครับ
นี่เหรอครับ
เอาก่อน
ดอกลำโพงครับดอกลำโพงของนิ้ว เอามาเฮ็ดเสียงกลางเด่น
ใจมากแล้วครับเนาะ
ใจมากครับ ใจมากแต่ โอ้ย โอ้อย่างเนี้ยพุ่น <laughs> พุ่นกับไร
พี่มนต์เนี่ยเป็นฟิล์มยังครับนี่ครับ
ฟิล์มหนังคือกันครับ
โลออกบอลหรือยังไงครับ
หนังยังใส่ได้ไหน
ใส่ได้ครับก็คือมันบ่มีกระเป๋าใส่นะครับ
โอ้
เลยใส่ไว้แนวนี้
ผมว่ามัน เดี๋ยวว่าตัวอยู่โกดังอยู่
โลโก้มงคลฟิล์ม
วิโกรังก็ดีอยู่ที่เพียงนั้นหนังเรื่องน้ำม้วน
โอ้เลยไม่หมดได้เลย
เช็คเบิ่งเดียว
หมายความว่าไงครับเรื่องน้ำมนต์
ม้วนหนึ่งมีเรื่องเดียวนี่ครับหมายว่ามันบ่มีมันบ่ครบนี่ครับ
หนังบ่ครบ
ครับ
เรื่องนึงมีสองหมวด
เอา
ม้วนเรื่องละม้วนบางเรื่องละหลายหลายที่สุดก็สามม้วน
อีเหลืองไปใส่ละ
แล้วกองที่ไปจังซี่แล้วให้มาแล้วว่ามันครบผมก็เสียบ่งั้นบ่ครบ
ไม่มีหนังจบ
สายเบิ่งทีละม้วนพุ่นเด้ม้วนธรรมดาเลย
อันนี้จบทุกเรื่องครับ
คิดบางที มีประมาณเกือบ50ม้วน
บางทีละ เสร็จมีบ่
บ่มีเลย
โอ
หนังหยังเนาะหนั้งเรื่องอะไร
เดี๋ยวคนก่อนเบิ่งดาราก่อน บ่ได้เขียนไว้
หัวหน้าหมูแล้วของว่าเบิ่งพิมพ์ซื่อก็ฮู้ว่าเรื่องใดแล้วว่า ไปแล้วก็ฮู้อีหลี
เบิ่งมันหูอยู่แล้วมันครบบ่ครบ
ฮู้ซื่อบ่ฮู้
เออมันบ่ฮู้ว่าครบหรือบ่ครบ
คอยไปได้เรื่องนึงเรื่องยังดอกหนังบ่มีคอยบ่ได้ใช้กองเห็นไหมเอาเสือกข้าวเอาเสือกฟางมัดไว้เห็นปะ หนังหาม่วนน่ะ หนังจีน5 วันบ่ แม่นบ่
อันใดก่อนครับ
ขอเพียง5 วันในฉันรักเธอ
อ๋อ
หนังจีนยัง ต้องใช้ซีเมนต์น่ะ
อันนี้สารแหน่ห้าวเป้งครับ
โอ้บ่ผ่าน บ่หาเพลงที่ว่า
เครื่องสายแนวนี้สมัยตะกี้ซื้อจักบาทครับ
ตะกี้บ่ครับ
ครับ
แต่หนังฟิล์มลุงๆบ่ครับ
ครับ
มันสิ หลายแสนอยู่บ่ครับ
ประมาณ4อยู่เลยเนาะ
เออหลักเกือบล้านเป็นล้านหมดแล้วครับผมว่า
ครับ
แม่น
หัวโรงหนัง
แม่นครับ โรงหนังก็
เล่นเล่นดืดดืด
แล้วตัวเปลี่ยนเล่นบ่อย่างนี้หมุนหมุนเอายุกแกรกแกรก
เออ ซิมปิก
เล่นกด กลับรถ
แก้ว
เบิ่งว่าเพื่อนสนิท
มันเป็นหยัง มีคนสนิท หนังรัก
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องหยังเป่าๆวะ
ครับโอ้
หนังหลายอยู่ดิ
โปรแกรมหนังก็หลายครับ
โกยทะโยมอยู่เสียป่ะ หนังตลก
มีจอหนัง
ตัวหนังน้อย
ย้ำผมว่ากำลังคิดเรื่อง
ไปข้างหลังหัวหน้าหัวหน้าข้างหลังคุณ
ฟังหนังเท่านั้นเนาะ
เออ
พี่ได้บ้าง
เฮียหมู โอ้ยบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับไปเป็นหัวหน้าประเทศซะ
ไปแล้วไว้ครับ
บ่ฟ้าวหรอก
แล้วมาเห็นที่เราหนังก็ได้ เศร้าเห็นรุ่นเลยได้นี่
ไปดูนะบ่
ว้าอีดีบ่ได้ตัวเลย ลงมาเลยได้จะกินยังเป็นยังไง
ส่งฟิล์มหนังครับนี่ครับส่งฟิล์มหนัง
ส่งฟิล์มเนาะ
ส่งโคกส่งทิ้งโคก
สมัยตะกี้กันนี้แล้วไปถ่ายหนังอยู่อัน
เดี๋ยว ได้ละสามโคกอยู่เสีย
จากนี้
เจ้ายกขึ้นไปว่างั้น
เจ้ายกที่
นี่สามก๊กอยู่ซึ่ง
เจ้าที่ยกไปมาหันบ่เป็นหยังก็สิไปสายเบิ่งซื้อก็เสียมาคืนดอก
ของยกไปเลย
แต่ยังไม่เองข่อยแน่เบิ่งอยู่ข่อยบ่ปาก
หนัง
เป็นกัน เป็นมากัดกันอีก
เสื้อหนังไม่ใช่ไอ
เอาไปสายครับเขารับงาน
โอ้
ด่วนเลยหนังสาย ทางศรีสะเกษคนละใกล้ให้ นายกเหลืองหนึ่ง
หนังฟิล์มมันเฮาสายจังหวัดใดครับใดแน่ครับ
ในเบิร์ดครับ ศรีเกษกับไปได้
ที่กินไปได้อยู่ครับ
ได้ ประมาณนอนเราเดี๋ยวผม
นอน
เลยอยู่
โอ้ยตั้งเอากันเลยครับตั้งเอากันเลยดอกท่านี่แหละ
มันสิมาถือกระจกกับปังมาได้
บ่ถือดอก สามหลังก็เอาไว้ข้างหน้ากันตัว
โอ้เสียงตอนนั้นดังแหก
เอาโดนออกมาเอาโดนมาก่อน
โดนมัน
รถ ผมซื้อ30,000กว่าครับ35,000
ไปถ่ายหนังเนาะ
ครับ
พี่สิครับ
ใจมากคือกันครับโดนกระได
เอาเป็นโพส
โอ้ยบาทบาทบาท
โอ้ยพี่ใส่กำลัง
มือใส่หนังเฮานี่
ไปเสร็จแล้วครับ เรามักผมกับมักคือกันเอา
ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเล่นน้ำไม้ได้ครับเด้อ ครับ
แล้วเลยของของคือแล้วเลย
ครับ เอาหนังไปสายแล้วครับขอบคุณหลายครับผมขอบคุณหลายครับ
ครับ โชคดีโชคดี
กลับกันครับ ครับหลังจากมาจากบ้าน พันแสงภาพยนตร์ครับ กะเป็นจังไดครับ บ้านเพิ่นครับ เดี๋ยวจะอัดคลิปวิดีโอให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆครับกะจังไดก็อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับเด้อช่อง YouTube สายัณซาว Channel และก็ช่อง YouTube สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับเดี๋ยวจะ ใน YouTube ให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆครับสวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ จวด